โอ้โห มันเป็นเห็ดที่เกิดเป็นกอเด้อพี่น้อง แล้วมันก็สิเกิดเป็นจุ่มๆนะ คันมันได้เกิดนะ แต่พ้อดอกนึงมันก็สิพ้อหลาย เออ แต่พ้อกอนึงมันก็สิมีหลายกอนะคะ นี่เวลามันอันอ่อนๆมันสิสีเหลืองนะคะ คันมันเฒ่าแล้วมันสีสีน้ำตาล มามื้ออื่นนี่มันก็เป็นสีน้ำตาลละค่ะ มัน เฒ่าไวนะคะ ตัวนี้มันเฒ่าแล้วเด้อค่ะ นี่แล้วเวลามันเฒ่านี่ขามันสีดำ อู้ย คันมาเอาเมื่อวานกำลังดีเลย นี่อันด้านหลังมันสิเป็น ซ้ำๆสีน้ำตาลนะคะ ขามันก็สีดำ เงามันสีดำ นี่ค่ะ มันสิยาย มันเกิดได้หลายปีหน้า มื้อวานมันบ่ใหญ่ปานนี้เด้อ มื้อวานมันเฮาก็แบบว่าเฮาก็ปลงออกมาจากดินนะคะ ข้ามมาคืนนึงนี่เพิ่นสิใหญ่ไวแฮงไวตุบๆๆแต่ว่าแบบเวลาเพิ่นใหญ่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเพิ่นบ่ได้เน่าไปทันทีนะ เพราะว่าสังเกตจากต้นวังหันนะกอวังหันนะคะ อ่า เห็นมาเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ มันก็ยังบ่ทันนั่น ไปอยู่นะคะพวกนี้มันใหญ่หนึ่งนะคะ สิบ่ได้เก็บเด้อค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็น เป็นสนาม หญ้าของเพื่อนบ้านนะคะบ่แม่นของทายาเด้อค่ะ บางหันขออนุญาตเพิ่นถ่ายวิดีโอแต่ว่าบอกเพิ่นว่าสิบ่ได้เก็บ <laughs> ขอจับน้อยหนึ่งสินะคะ นี่ นี่ค่ะ ขามันสิเป็น ขาวๆแบบนี้ แต่ว่าเวลามันแก่มากขามันสิดำเลยค่ะ แล้วตัวนี้ปล่อยไว้จักหน่อยขามันก็สิดำ รสชาติมันสิคือเห็ดปวกเด้อค่ะพี่น้อง ด้านหน้าเห็ดมันสิเป็นลักษณะขนๆ แล้วกะแบบว่า นี่มันสิเป็นเบิ่งๆแบบนี้ค่ะ มันสิเป็น เอ้าแมวตัวนี้เนาะ เอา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  นี่ค่ะ ถ้าพี่น้องสังเกตเนี่ย มันสิด้านขอบมันสิเป็นคือวงแหวนน่ะ มันสิสีมันสิค้ำกว่ากันนะคะนี่ แต่ตรงกลางมันก็จะเป็นสีหนึ่ง มันสิเป็นจังซี่นะ เวลามันบานออกมานะ สปอร์มันจะเป็นสีขาวเด้อค่ะ ตัวนี้สิเป็น อันที่มีวงแหวนนะคะ ดอกสีเหลือง แล้วก็ตัวนี้สิเป็นแบบบ่มีวงแหวนนะคะ สปอร์เป็นสีขาว